โอ้วัวเต็มเลย ใกล้ๆเลยโอ้ยวัว <laughs> ไปเลี้ยงไหนละทิศ ไปเลี้ยงที่ไหน อ๋อโอ้ยหลายตัวจังเด็กเนี่ยเขาท่าเนาะเขาท่าเขาท่า นี่ครับวัว
ว่าจะปีใหม่เลยไปขายหน่อย
ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาที่มหานครดงใหญ่นะครับผม
เอารถมอเตอร์ไซค์มา
นี่ครับ มหานครดงใหญ่ก็คิดถึงอาจารย์อ้อนกันงา ช่างตัดผม ช่างตัดผมสยองโลก
เออ
<laughs> วันนี้มาช่างตัดผมสยองโลกนะมาที่บ้านของอาจารย์อ้อนกันงานะครับ
ผมดู
พาชมบริเวณบ้านตัดผมของอาจารย์อ้อนกันงาว่ามีอะไรบ้าง
อาจารย์อ้อน
นี่ครับ นี่
ท่านก็อยู่อย่างนี้แหละ
ท่านก็อยู่แบบสมถะนะครับเสื้อแดงๆนี่คืออาจารย์อ้อนใช่ไหมครับเนี่ย
ครับนี่ผมอาจารย์อ้อนครับ
สวัสดีครับอาจารย์อ้อนกันงา
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับนี่
นี่ครับ สวัสดีปีใหม่
อาจารย์อ้อนกันงานนี่แกก็เป็นคน อยู่แบบสบายสบายอยู่แบบธรรมชาติพอดีคุณงูดินเอาแว่นมาให้ใส่ก็ลองใส่ดูก็รู้สึกว่า
ลองใส่ดูเนาะ
เท่ดีเลยครับนี่เท่เท่ชอบเลยครับนี่แต่ผมก็มองไม่ค่อยเห็นผมก็เอาไว้แบบนี้แหละครับนี่ทีนี้ก็คุยไปครับ
<laughs> เอาไว้แบบนี้ วันนี้จะมาตัดผมกับอาจารย์อ้อนกันงานะครับ
ผมก็ออกแบบมาว่าปีกว่าแล้วเนาะนี่เนาะ
เกือบ2 ปีแล้วเนี่ย
ผมจะตัดทรงสยองโลกไปเนาะว่ายังไง
ปีกว่า
ชื่อคุณงูดิน
อีโต้แล้วก็
ขวาน
มีอีโต้ขวานสับสยองโลก
ผม
อาจารย์อ้อน
จะตัดให้มันเข้าทรงเลยนะ
เข้าทรง
ผมจะใช้เครื่องมือแปลกๆดูนะครับ
เครื่องมือแปลกๆของอาจารย์มีอะไรบ้างเนี่ย
เครื่องมือแปลกมีขวาน
มีเลื่อยมีขวานมีเลื่อยไฟฟ้าเปล่า
มีเลื่อยไฟฟ้าซึ่งเขาก็ไม่ค่อยใช้กันแต่ผมก็อยากจะตัดครับอยากจะลองดูอยากจะลองให้คุณงูดินดูเพราะผมก็ยาวมากเลยถ้าเราไปเอากรรไกรซอยมันก็ง่ายไป
เอาวันนี้เอาขวานนะครับเอาลอง โอเคเดี๋ยวมาดูกันมา
ง่ายไป ครับผมครับ
จัดไป
ครับครับ
ครับก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตัดเสร็จ
จากวิธีเฉาะประมาณนี้นะครับเนี่ยเป็นทรงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวผม จะให้ดูข้างหลังครับ
อาจารย์หมุนให้ดู
อันนี้คือเมื่อกี้นี้ที่เราตัดแล้วนะครับทรงเมื่อกี้นี้เนี่ยที่ทรงว่าอะไรนะที่ว่าทรงโหดระดับอะไรนะทรง
หมุ นให้ดู เป็นยังไงเนี่ย โหดระดับโลกเลยครับ
ชื่อทรง โหดระดับโลกการตัดผม
อีโต้ขวานสยองโลก
อีโต้ขวานสยองโลกทรงผมทรงนี้ชื่ออีโต้ขวานสยองโลก
ใช่
นี่ครับ จริงๆมันก็คือฟาร่ายูนิเซฟแต่ว่าเราไม่
ฟาร่ายูนิเซฟเนาะอาจารย์
ครับอยู่ทรงปุ๋ยสมัยก่อน
วันนี้มาระดับโลกเลยนะใส่แว่นอาจารย์อ้อนกันงาที่มหานครดงใหญ่
ครับ ครับ ครับผม
โอ้สุดยอดมากเลยครับ เนี่ย
Happy New Year สวัสดีปีใหม่กับชาวเน็ตทุกคนทุกคนขอฝากความคิดถึงชาวเน็ตว่าขอบคุณที่ไม่เจ็บไม่จนไม่
อย่าเจ็บอย่าจน
มีเงินใช้ตลอดทุกคน
มีเงินใช้ตลอด
ปี66
ตลอดปีตลอดชาติตลอดไปเลยดีกว่า
ตลอดปีตลอดชาติไปเลย ครับขอบคุณครับ
เอาขอบคุณมากครับทุกท่านครับ
สวัสดีครับ
ดีครับอาจารย์อ้อนกันงาวันนี้แวะมา
ครับสวัสดีครับ วันนี้เป็นใครครับเป็นน้องสาวหรือเป็นน้องเขยน้องสะใภ้
น้องสไป
อาจารย์กันงาใช่ไหม
ครับน้องสะใภ้อาจารย์กันงาครับผมวันนี้แวะมาดูอาจารย์ดังระดับโลกนะครับผมอาจารย์อ้อนกันงา
ครับผม ตอนนี้กำลังตัดผมอยู่
ที่ดังทาง YouTube และดังทาง TikTok นะครับตอนนี้
ครับผม อันนี้เขาตัดทรง American Love ครับเนี่ย
อ้าวขอประทานโทษนะครับนายแบบวันนี้ตัดเรียบร้อยแล้วใช่ไหม American Love
ตัดเรียบร้อย แล้วเป็นทรง American Love
ครับ
ดูนะครับทรง American Love เป็นคนมาจากประเทศปอยเปต
มาจากปอยเปต
ไม่ใช่คนบ้านดงครับมาจากปอยเปต
ครับ
ดูนะครับตัดเสร็จแล้วเนี่ยดูรอบหัวเลยครับ
อ๋อ ตอนนี้รีวิวแล้วเนาะ
รีวิวแล้วครับเสร็จแล้วครับ
รีวิวแล้วรีวิวแล้วรีวิวแล้ว
American Love
American Love นี่เป็นทรงใหม่นะรู้สึกว่าเป็นทรงใหม่
ครับ ท รงเป็นที่อาจารย์อ้อนคิดขึ้นมา
ครับ
ซึ่งมาจากประเทศปอยเปตนี่เขาจะมาผมยาวเป็นฟูเลย
อ๋อ
ผมแข็งใหญ่อยากโศกไม่มีอันนี้ผมเส้นตรง
จุดแรกของ American Love คือทำยังไงอาจารย์อ้อน
ครับ จุดของ American Love นี่คือหนึ่งใช้เบอร์9เบอร์7ตัดด้านบนอย่างนี้
ครับ เบอร์9ก็ได้เบอร์7ก็ได้ตัด
ใช่ตัดข้างบนให้เสมอกันแล้วก็เอาเบอร์4เบอร์3เปิดด้านข้าง
ไปอย่างนี้เลยเนาะ
เปิดให้ได้เก้าให้ได้เก้าให้ได้ตั้งฉากอย่างนี้
4กับ 3 เปิดด้านข้าง บอกวิธีตัดหน่อยหมายถึงว่าตั้งตรงเลยหรือเปล่า
ครับ หมายถึงว่า เอาเบอร์ 9
กี่องศาครับ
เอาเบอร์9ใส่
เอาเบอร์9นะครับเนี่ย American Love
แล้วก็ พอมันเข้าไปในฟันแล้วเนาะล็อกให้มันอยู่นะล็อกอย่างนี้
ครับ ครับ
แล้วก็ทำมืออย่างนี้ กำปัตเตอร์เลียนอย่างนี้
ครับ
ตั้ง90องศาแล้วก็ดึงปื๊ด
80 องศาได้ไหมครับอาจารย์
ปื๊ด 80ก็ได้เราทำอย่างนี้
80 ก็ได้70ได้ไหม 70 ได้หมด
ได้หมดได้หมดทดลองทำดู
แต่จริงๆต้องเป็น90เนาะ
ทีนี้พอเราถอดเบอร์9ออก
เบอร์9ออก
เราก็มาใช้เบอร์3นะครับ
เบอร์3
เปิดด้านข้างนี้ข้างนี่รอบหัวเลย
เบอร์ขามเปิด
อย่างนี้
แล้วแขกมีโอกาสเปิดอาจารย์อ้อนไหมครับเนี่ย
เปิดครับเปิด
uppercut หรือ undercut
undercut เปิด
undercut
ต่อยหมัดซ้ายขวาออก
อาจารย์อ้อน
แล้วเอาเบอร์1มาไถครับเนี่ย
แล้วเคยโดนไหมครับอาจารย์อ้อนเคยโดน
โดนเคยโดนหลายครั้ง
uppercut ไหม
เคยโดนหลายครั้ง
เคยโดนหลายครั้งจนจำได้แล้วใช่ไหม
จำได้ว่าถ้าเขาไม่ถ่ายแล้วก็มาแอบถ่ายเขาโมโหเต็มที่เลย
เขาก็ uppercut ไปอะไรเงี้ยเนาะ
ครับอันนี้เสร็จแล้วนะครับเนี่ย
ใช้เบอร์3ยังไงบอกเมื่อกี้เนี่ยไถขึ้นตรง
มัวแต่คุยอยู่ก็ถ่ายให้ดูแล้ว
อ๋อ
ถ้ามัวแต่เปลี่ยนเบอร์มันกินเวลาเยอะ อันนี้เอาเบอร์1 มาใส่แล้วเนี่ย
เป็นประมาณนั้น เป็นประมาณนั้นนะครับ
ครับคือเบอร์3นี่เดินรอบข้าง
ครับ
เดินรอบข้าง
ครับ
แล้วด้านหลังนี่ก็เอาไว้อย่างนี้คำว่า American Love นี่คือด้านบนนี่ American Love ด้านข้างนี่กันเล็มเฉยๆ
ครับ ครับ
เป็นรูปตัว U ตัว L แล้วแต่เราต้องการ
แล้วแต่เราต้องการอ๋อ American Love จะเป็นอย่างนี้
ครับ มันจะเป็นอย่างนี้แหละครับ นี่เสร็จแล้วครับ
อเมริกันก็ทรงอเมริกันลานบินปกตินี่แหละ
ปกติแต่สั้นยาวอยู่ที่เรากะ
ถ้า love ก็คือความรักก็คือสวยงามสิ่งสวยงามนี่แหละเนาะ
ถูกต้องครับ Happy New Year ก็ love เหมือนกัน
อ๋อก็ love เหมือนกันเนาะวันนี้ตัด
ครับ
ฉลองปีใหม่ I love you ก็
I love you ก็ love เหมือนกัน
love เหมือนกันเนาะโอเคเลย
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์อ้อนแล้วสวัสดีครับนายแบบครับสวัสดีครับ
ถ้าไม่ลงจะกระทืบให้ลงเลย
<laughs> มีอย่างนี้